ช่วงเช้าที่ผ่านมานะคะ ที่บริเวณจุดผ่อนปรนบ้านเขาดิน ตำบลเขาดิน อำเภอเขาดิน จังหวัดสระแก้ว พ่อค้าแม่ค้าชาวกัมพูชากว่า 1,000 คน ได้ประท้วงปิดด่านจุดผ่อนปรนตรงข้ามกับบ้านกิโลเมตรที่ 13 ค้าขายตามแนวชายแดน เสนอข้อเรียกร้องมา 3 ข้อคือ 1. ขอให้สินค้าเกษตรของชาวบ้านกัมพูชาเข้ามาขายได้ 2. ให้ด่านฝั่งไทยเปิด 5 นาฬิกา 30 นาที จากเดิมเคยมีข้อตกลงให้เปิด 5 นาฬิกา 30 นาทีแล้ว แต่มีการปรับเปลี่ยนกันตอนไหนไม่ทราบ และ 3 ขออย่าให้ทหารแต่งเครื่องแบบถือปืนเข้าไปในตลาดค่ะ
สวัสดีครับ FC แฟนคลับช่องพี่หลวงมาไกลนะครับ พบกันกับคลิปนี้ ก่อนอื่นขอบอกว่า คลิปวิดีโอที่ท่านจะได้รับชมนี้เป็นภาพเก่านะครับ เป็นภาพเก่าเกี่ยวเนื่องกับเรื่องของนิสัยใจคอของคนกัมพูชา ที่อยากจะเอามารีรันอีกรอบหนึ่ง เพื่อจะตอกย้ำให้พี่น้องประชาชนคนไทยได้เห็นว่า สันดานเดิมของคนเขมรไม่เคยเปลี่ยนนะครับ ในคลิปข่าวที่ให้ฟังต้นคลิปเนี่ย มันเป็นเรื่องของชาวเขมรครับ ไม่พอใจทางการฝ่ายไทยครับ ในกรณีกฎกติกาต่างๆ ที่ฝ่ายไทยตั้งไว้ เรื่องเวลาการเปิดปิดด่าน เขมรต้องการให้เปิดตี 5 แต่ฝ่ายไทยจะเปิด 8 โมง เขมรก็ไม่พอใจมาประท้วง แล้วก็เรื่องของสินค้าเกษตร โดยอ้างว่าเป็นวิถีชีวิตชายแดน ไม่ต้องการจะเสียภาษี ไม่ต้องการผ่านพิธีกรรมศุลกากรใดๆทั้งสิ้น คือหมายถึงเอามาค้ามาขายฝั่งไทยได้อย่างเสรี แล้วก็ต่อมา ต่อเจรจาต่อรองกัน มีข้อหนึ่งที่ได้ยินข้อเสนอของฝ่ายกัมพูชาแล้วเนี่ย มันจี๊ดในหัวใจครับ ทางฝ่ายเขมรเขาบอกว่า ถ้าจะให้สงบ ถ้าจะให้ทุกอย่าง นู่นนี่นั่นพอใจของฝ่ายเขมรนะ ห้ามทหารไทยแต่งเครื่องแบบ และห้ามทหารไทยมีอาวุธครับ แม่นี่มันบนผืนแผ่นดินไทยครับ ตลาดนัดตลาดค้าขายชายแดนก็อยู่ในฝั่งไทยครับ แต่เขมรจะเป็นคนมาสั่งอย่างนู้นสั่งอย่างนี้ ไอ้อย่างเงี้ยผมว่าไม่ควรจะเปิดด่านนะครับ ควรจะปิดไปเลย ปิดถาวรไปเลย อย่าให้มันมีเลยถ้าด่านแบบเนี้ย แล้วให้เขมรมาบงการมาชี้นิ้วสั่งแบบนู้นแบบนี้ กมลสันดานของคนเขมรจะเอาแต่ประโยชน์ของฝ่ายตนนะ แล้วประเทศไทยจะได้อะไรครับ เปิดการค้าการขายเสรี ให้เขมรกอบโกยไป ภาษีก็เก็บไม่ได้ ใช่ไหม สินค้าเกษตรเขมรห้ามเก็บภาษี แล้วต้องเปิดด่านตั้งแต่ตี 5 ครึ่ง เพื่อความสะดวกของคนเขมรจะได้ขนสินค้าเข้ามาตลาดยังฝั่งไทย โอ้โห งั้นมึงก็เปิดตลาดฝั่งมึงดิ ฝั่งเขมรไปสินะ รับรองดูซิมันจะรอดไหมแต่เห็นตลาดฝั่งไทยโอ้โหมีคืออย่างนี้ตลาดต่างๆเนี่ยสินค้าเกษตรของฝั่งเขมรเนี่ย พ่อค้าส่วนมากก็เป็นจากฝั่งไทยทั้งนั้นแหละครับ ถ้าไม่มีนักพ่อค้าฝั่งไทยเนี่ยเขมรขายอะไรไม่ได้สักอย่างนะครับ พืชผลการเกษตรทุกประเภทแหละครับส่งมาประเทศไทยหมดแม้กระทั่งข้าวเปลือก หอมกระเทียมและอื่นๆยางพาราทุกวันนี้นะครับเขมรก็ปลูกยางพารานะเสร็จแล้วก็ขนมาขายในตลาดประเทศไทยนี่แหละ แล้วยางก็ล้นตลาดราคายางในประเทศไทยก็ตกต่ำกระเทียมก็เหมือนกันเกษตรกรไทยนี่ก็ปลูกกระเทียมเองได้แต่เขมรเนี่ยต้นทุนต่ำไง ปลูกได้เยอะแล้วก็ราคาถูกกว่าก็แห่แหนเข้ามาขายในประเทศไทย ที่ประเทศไทยออกกฎออกระเบียบมาเรื่องภาษีเรื่องเวลาในการเปิดปิดด่านมันไม่พอใจมันประท้วงครับไอ้ประท้วงเรื่องเปิดปิดด่านเรื่องเวลาเนี่ยก็ยังพอทำใจครับแต่ชะหน่อยเนี่ยมาประท้วงว่าห้ามทหารไทยแต่งเครื่องแบบและห้ามทหารไทยมีอาวุธโอ้โหไอ้อย่างนี้มันละเมิดอธิปไตยแล้วครับ นะนี่สันดานเขมรเป็นแบบนี้จริงๆครับกี่ยุคกี่สมัยมันก็ไม่เคยเปลี่ยนครับนะกี่ยุคกี่สมัยมันก็เป็นแบบนี้เอาแต่ได้ จ้องจะเอาแต่ได้ครับโดยของคนอื่นไม่สนใจและทางเจ้าหน้าที่ฝ่ายไทยเนี่ยเขมรมันไม่ได้เกรงใจนะครับเขมรไม่เกรงใจนะครับ ถ้าเป็นฝั่งของมันเองเนี่ยตำรวจเขมรทหารเขมรมาสั่งมันเลิกนะมันหยุดนะมันหนีนะมันกลัวแต่กับเจ้าหน้าที่ไทยเนี่ยมันเห็นเป็นตัวตลกหรือยังไงมันถึงไม่กลัวเนี่ยใช่ไหม คลิปที่2ท่านดูนะเจ้าหน้าที่ฝั่งไทยไปเจรจาเอาเหตุเอาผลให้ต่างๆในกรณีต้องปิดด่านชายแดนเนื่องจากประเทศไทยประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินประกาศเคอร์ฟิวอยู่จึงต้องปิดชายแดนก่อนมันก็ไม่ยอมครับประท้วงครับจะให้เปิดจะให้เปิดจะได้เข้ามารับจ้างทำงานจะได้เดินทางไปมาได้เหมือนเดิมโดยไม่สนใจกฎหมายประเทศไทยเจ้าหน้าที่ไทยอธิบายความไปมันไม่ฟัง พอเจ้าหน้าที่ฝ่ายเขมรมาบอกว่าถ้าใครไม่เลิกถ้าใครไม่แยกย้ายจะจับให้หมดมันพากันหายหัวลิบเลย นี่แหละครับพ่อแม่พี่น้องครับ FC ครับสันดานเขมรมันเป็นแบบนี้จริงๆเนี่ยมันเป็นมาทุกยุคทุกสมัยแล้วนะ ดังนั้นการคบค้ากับเขมรเนี่ยนะอย่าคิดนะว่าเราจะได้เปรียบมันมันจ้องหาทุกอย่างเลยเอาแบบหน้าด้านๆหน้าด้านที่สุดเลยสำหรับเขมรนะครับ นะโอ้โหประท้วงอย่างไร้เหตุผลมันก็เอาครับ แหม่ได้เดี๋ยว FC ดูนะครับดูคลิปให้จบ ดูให้จบเสร็จแล้วเนี่ยพี่ๆ FC มีความเห็นอย่างไรลองคอมเมนต์มานะครับ จะกี่ปีผ่านมาแล้วก็ตามแต่เนี่ยสันดานเขมรไม่เคยเปลี่ยนแปลงครับนะนี่ขนาดไอ้ชายแดนที่สระแก้วเป็นไง ขนาดกติการ่วมกันว่าเป็นเขตห้ามใช้ประโยชน์ทั้งสองฝ่ายเขมรก็แอบมาปลูกผักมาสร้างขนำมาสร้างเพิงพักมาผูกเปนอนพอทหารฝ่ายไทยเราไปท้วงไปติงหน่อยก็ฮึดฮัดฟึดฟัดใส่ แต่ถ้าเป็นฝั่งเราไปทำเนี่ยมันไม่ไล่ยิงเหรอครับ ใช่ไหมถ้าฝั่งเราเข้าเป็นฝ่ายเป็นผู้ไปกระทำอ่ะ ป่านนี้มันไล่ยิงแล้ว เนี่ยสันดานเขมรครับ ดูให้ลึกดูให้ถึงนะแล้วพวกเขมรเนี่ยมันคบไม่ได้จริงๆครับโบราณว่าไว้ละคบได้ไม่เกินเที่ยงวันนะครับอันนี้ผมขอเปลี่ยนใหม่แล้วกันคบได้ไม่เกินครึ่งชั่วโมงแล้วกันนะครับ เพราะเห็นแต่ละเรื่องราวที่มันเกี่ยวข้องกับเขมรแล้วเนี่ยโคตรเซ็งเลยนะโคตรเซ็งเลยFC มีความเห็นอย่างไรลองคอมเมนต์เข้ามานะครับอยากรู้ว่าดูคลิปจบแล้วเนี่ย มีความคิดความเห็นอย่างไรนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจกับช่องพี่หลวงด้วยนะครับ
ที่บริเวณจุดผ่อนปรนบ้านเขาดินตำบลเขาดินอำเภอเขาดินจังหวัดสระแก้ว
ขอบพระคุณทุกๆท่านนะครับที่เกียรติรับชมรับฟัง พบกันคลิปต่อไปสวัสดีครับ
พ่อค้าแม่ค้าชาวกัมพูชากว่า 1,000 คน ได้ประท้วงปิดด่านจุดผ่อนปรนตรงข้ามกับบ้านกิโลเมตรที่ 13 อำเภอสำเภาลูน จังหวัดพระตะบอง ซึ่งเป็นด่านชายแดนที่รัฐบาลมีแผนเปิดเป็นจุดผ่านแดนแห่งที่ 2 ของจังหวัดสระแก้วในเร็วๆนี้ ซึ่งอยู่ระหว่างนำเข้าคณะรัฐมนตรีและประกาศในราชกิจจานุเบกษาเท่านั้นล่าสุดร้อยเอกทองทศมากสาคร รองประธานสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดสระแก้ว และสมาชิกสภาจังหวัดสระแก้ว เขตพื้นที่คลองหาด เดินทางลงพื้นที่เพื่อเจรจากับฝ่ายกัมพูชาด้วยตนเอง ร้อยเอกทองทศเปิดเผยว่าฝั่งกัมพูชาเรียกร้องเรื่องสินค้าเกษตร เนื่องจากสินค้าเกษตรที่นำมาขายในตลาดนัด ซึ่งเป็นวิถีของชาวบ้านเดิมถูกจับหมดกระเทียมแบกมาขาย1กระสอบ10กิโลยังจับเขาหมดเลย ชาวไทยที่ไปซื้อของในตลาดนัดก็รับซื้อมาขายต่อ ซึ่งการค้าขายลักษณะนี้เป็นวิถีชายแดน ขณะที่มีนายทุนร่วมกับเจ้าหน้าที่ทำเป็นขบวนการไม่ไปจับ ทำให้ชาวบ้านเขาเดือดร้อนจนทนไม่ไหวออกมาปิดด่าน ซึ่งไม่มีคนไปเจรจาทำให้ยืดเยื้อ ซึ่งก่อนหน้านี้เคยมีการตกลงว่าขอให้เป็นการค้าขายวิถีชายแดน และไม่ใช่ทำเป็นขบวนการ ก็อนุโลมให้มีการค้าขายในตลาดได้ ทำให้มีการปิดด่านตั้งแต่บริเวณสะพานไปจนถึงตลาดฝั่ง ตลาดกิโลเมตรที่ 13 เป็น 1,000 คน ซึ่งส่วนใหญ่จะเดินทางมาจากจังหวัดพระตะบองเพื่อมาค้าขายซื้อของในตลาดวันอาทิตย์ หลังจากเข้าเจรจาเบื้องต้นนะคะ ร้อยเอกทองทศกล่าวว่าทางพ่อค้าแม่ค้าที่ค้าขายตามแนวชายแดน เสนอข้อเรียกร้องมา 3 ข้อคือ 1. ขอให้สินค้าเกษตรของชาวบ้านกัมพูชาเข้ามาขายได้ 2. ให้ด่านฝั่งไทยเปิด 5:30 น.จากเดิมเคยมีข้อตกลงให้เปิด 5:30 น.แล้ว แต่มีการปรับเปลี่ยนกันตอนไหนไม่ทราบ และ 3 ขออย่าให้ทหารแต่งเครื่องแบบถือปืนเข้าไปในตลาดค่ะ
เหตุการณ์ที่สะพานฝั่งปอยเปตนะคะมี ชาวกัมพูชาออกมาประท้วงเจ้าหน้าที่ไทยให้เปิดด่านพรมแดนเพราะว่าตั้งแต่ปิดมาเนี่ยนะคะวันนี้คือวันที่จะครบกำหนดปิด ตามที่เขาได้ทราบข้อมูลว่าตั้งแต่ 24 มีนาถึงวันนี้วันที่ 5 เมษายนเนี่ยเขาจะปิดด่านนะเพราะฉะนั้นจะไม่มีชาวกัมพูชาเข้ามาที่ตลาดโรงเกลือมารับจ้างเข็น
ปิดหรือเปิด
เขาจะปิดถึงวันนี้แล้ววันนี้เขาจะเปิดไง
ก็คือเป็นวันกำหนดว่าจะเปิดถูกไหม
ใช่ ทีเนี้ยเขาก็ได้ยินข้อมูลมาอย่างนั้นเอาทำไมไม่เปิดล่ะ
อืมอืมอืม
เนี่ยจะอดตายกันอยู่แล้ว
เออ
ไม่มีงานทำ
ครับ
จะต้องเข้ามาเปิดตลาดนะรับจ้างขายของนู่นนั่นนี่เจ้าหน้าที่ของไทยนะคะ
ลำบากละ
ก็ไปเจรจาค่ะโดยท่านผบ.ร้อยทหารพรานที่1201นะคะพันตรีชาญว่องไวเมธีก็ไปเจรจากันเป็นชั่วโมงเลยนะ คือเขาเนี่ยบอกว่าถ้าไม่เปิดนะเขาก็จะไม่ให้รถสินค้าจากไทยวิ่งเข้าผ่านด่านไปฝั่งเขาเหมือนกัน
อ้าว
นี่เป็นต่อรองกันอย่างนี้เลย
เออ
อ้าวทำยังไงล่ะทีนี้ก็ชุมนุมกันอยู่อย่างเงี้ยเป็นชั่วโมงนะคะ
อืม
สุดท้ายก็เลยต้องประสานไปที่ผู้กำกับการตำรวจตรวจคนเข้าเมืองของปอยเปตประเทศกัมพูชาพลตำรวจตรีอีจำเริญค่ะ ให้มาจัดการคนของท่านซะ เนี่ยค่ะก็จะมีความวุ่นวายกันเล็กน้อยนะคะคือเราก็พยายามอธิบายแล้วว่าเรามีพรกฉุกเฉินถึงเข้ามาก็เปิดตลาดไม่ได้เพราะว่าเราปิดแล้วก็ไม่ให้เข้ามาแล้วเรามีพรกฉุกเฉินอยู่โทษรุนแรงด้วย ขอให้กลับบ้านเถอะยังไงก็ไม่ไปจะเปิดให้ได้สุดท้ายก็เลยให้เจ้าหน้าที่ของฝั่งเขามาจัดการก็เรียบร้อยค่ะสั่งการให้กลับบ้านใครฝ่าฝืนจะถูกจับก็เลยกลับไปเรียบร้อย
อืม ครับ